สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงครึ่งปีหลังนะคะ ประจำปีพุทธศักราช 2567 สำหรับราศีหรือลัคนากรกฎนะคะอาจารย์ตั้งใจทำคลิปนี้เป็นโบนัสวิดีโอนะคะ หรือว่าเป็นคลิปของขวัญนะให้กับพวกเราเลยนะคะ ราศีหรือลัคนากรกฎด้วยความรักนะคะเพราะอาจารย์มี heart calling นะเสียงที่หัวใจเรียกร้องอยากจะทำนะคะเอาละคิดถึงด้วยนะคะ ก็คิดว่าพวกเราน่าจะคิดถึงกันเช่นกันใช่ไหมล่ะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรในครึ่งปีหลังนี้นะคะสำหรับราศีหรือลัคนากรกฎนะคะ ขอดูพลังงานก่อนเนาะว้าว สวยงามมากนะคะ เรื่องของความรู้สึกที่ดีๆ หรือว่าอะไรที่เรามีความหวัง เรารอคอย เรามองหา เรารออยู่นะคะ มันใกล้มากแล้วนะไพ่เลดี้นะคะ มีแสงอาทิตย์สีทองสาดส่องมาที่ใบหน้าของเธอคนนี้ที่กำลังมองออกไปข้างนอกหน้าต่างนะคะ รอสิ่งที่ดีกว่าเดิมชีวิตที่ดีขึ้น ความหวังที่จะมีโอกาสใหม่ๆ หรือว่าอะไรที่มันตอบโจทย์ทำให้มีความสุข หรือสิ่งที่เขาปรารถนาอยู่อธิษฐานจิตกำลังจะเข้ามานะคะ อันนี้ไพ่เขาวงกตไพ่เมส ตรงนี้น่าจะเป็นอารมณ์เหมือนเป็นความวุ่นวายในแง่ของบริวารหรือว่าคนรอบๆตัวที่ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ อาจจะเป็นความสับสนในแง่เรื่องของบริวารนี่ต้องระวัง แล้วก็การที่เราอาจจะยังเลือกคนรักหรือคนที่จะอยู่กับเราอะเหมือนเรายังไม่เจอคนถูกใจหรือว่ารออยู่ <laughs> ถ้าเรื่องความรักเป็นงี้ก็ได้นะคะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ชุดหลักนะคะ ว่ามีอะไรที่ต้องการจะสื่อนะมาถึงพวกเราบ้างนะคะสำหรับราศีหรือลัคนากรกฎนะคะ อยากทราบนะดวงชะตาของชาวราศีหรือลัคนากรกฎนะคะ ในครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช 2567 หรือคริสต์ศักราช 2024 นี้นะคะ ในภาพรวมงานเงินความรักสุขภาพหรือใด ๆ ที่ไพ่ต้องการจะสื่อมาถึงและดวงดาวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อยากทราบดวงชะตาของชาวราศีหรือลัคนากรกฎนะคะ เอาละค่ะ Three of Cups, The World, Eight of Wands, The Lovers, Queen of Cups, Page of Wands, Six of Pentacles, Four of Pentacles, Eight of Cups, Judgment. และ bottom of the deck นะคะ ได้ไพ่ Ten of Cups เอาละค่ะ มาดูกัน ว้าวเซอร์ว้าวเซอร์ดีมาก อาจารย์ชอบพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ ความสุข ความสมหวัง ครอบครัวมีความสุข ตอนนี้อาจารย์รู้สึกว่าคนที่มีลูกเนี่ยเหนื่อยเพราะลูกเหมือนกับมีปัญหาเรื่องลูก หรือทะเลาะกันกับลูก หรือรู้สึกว่าชีวิตลูกเรา ไม่แน่ไม่นอนเลย <coughs> อาจจะมีเรื่อง หรือมีอะไรที่ต้องคิดเยอะเกี่ยวกับลูกนะคะ ก็ แนะว่าดูส่วนตัวดีกว่ากรณีนั้น แต่ทีนี้ ตอนนี้เนี่ย มันเห็นชัดมากว่าเราเนี่ยกำลังจะมีการเริ่มต้นจุดประกายความฝันหรือลงมือทำบางอย่างมันเริ่มแล้ว เราเตรียมตัวมานานอาจจะเป็นการ launch หรือนำเสนองาน presentation ผลงานบางอย่าง หรือเป็นลักษณะการ ออกวางขายนะคะ สินค้าของเราที่เราเตรียมมานาน หรือว่าในเรื่องของการเปิดตัวธุรกิจ เปิดตัวแฟนอย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนที่ทำงาน หรือการ เลื่อนตำแหน่ง นะคะ รับบทบาทใหม่ หรือรับงานใหม่ รับโปรเจกต์ใหม่ มีความยินดี มีข่าวดี มันเหมือนมีงานมงคลเลยด้วยซ้ำนะคะ อาจารย์เห็นเป็นงานมงคล celebration บางอย่าง หรือการออกเดท นะคะ การพบปะผู้คน พูดคุยสังสรรค์ connection หรือ family connection กับครอบครัว กับเครือข่าย หรือเพื่อนสนิท หรือกลุ่มคนที่เรารู้สึกว่าเรามี vibes and energy เดียวกัน มีพลังงานในทิศทางเดียวกัน ตรงนี้มันสิ้นสุดอะไรเดิมๆแล้วนี่ คือคล้ายๆกับเรายุติหรือเราหยุด <coughs> เรื่องที่เราเคยทำแล้วเรารู้สึกว่า เราไม่ชอบแล้วอ่ะ มันไม่ใช่ตัวเราอีกต่อไป มันเคยเป็นความฝันของเรา but not anymore คือไม่ใช่อีกต่อไปค่ะ แล้วเราไม่ได้อินกับตรงนั้นอีกต่อไปละ คือตอนนี้เราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ เรารู้สึกว่า เราไม่แคร์อะไรที่มันจบไปแล้วด้วย นะคะ เหมือนกับเราต้องการ build หรือสร้าง สิ่งใหม่ ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราเองกำลังจะมีข่าวดีนะคะ หรือว่า ผลลัพธ์บางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ การเงินที่เราสมหวังหรือเราคอยด้วย เป็นเรื่องของข่าวคราวที่ว่าอาจจะมีการส่งข่าวกลับมา ถ้าเราขอ ทำเรื่องทำเอกสารอะไรไปก่อนหน้านี้ ก็จะมีข่าวดี นะคะ จะเป็นเรื่องเงินกู้หรือว่าสินเชื่อหรือตั้งเบิก หรืออะไรก็ตามแต่ที่ว่ามันทำให้เราเอามาหมุนในธุรกิจหรือในงานหรือว่าในครอบครัวชีวิตประจำวันได้ อาจารย์เห็นเรื่องของการหมุนเงิน คนที่ทำงานที่ เป็นลักษณะโรงงานหรือเป็นลักษณะของ การผลิตอุตสาหกรรมนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับ งานกงสีธุรกิจครอบครัว ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่า มันมีเหตุการณ์ที่จะทำให้เราเนี่ย เดินออกมา หรือเขาเรียกว่าไปเติบโตในทิศทางอื่นด้วย หรือเป็นลักษณะของการที่เรายังอยู่นั่นแหละ แต่เราจะมีการที่ว่าเหมือนกับ เรียกร้อง ขอส่วนแบ่งหรือขอ การเมตตาบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องของการปรับเงินเดือน หรือเป็นเรื่องของการปรับขึ้นตำแหน่ง หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ career growth หรือความก้าวหน้า ในอาชีพของเรานะคะ ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่าหลายคนเนี่ยเหมือนคิดมานานละ <coughs> ถ้าเกิดเขาไม่ให้ก็ออก ก็เปลี่ยนงานย้ายที่ทำงานไปเลยแบบนี้ความคิดเราแบบนี้หรือเปล่า คือมันเหมือนกับถ้าเราคิดแบบนี้จริงๆนะ มันจะทำให้เราเนี่ยไปได้ แล้วก็ได้ดีด้วย <laughs> อันนี้แนะนำว่าดูส่วนตัวดีกว่านะคะ คือรู้สึกว่ามีเรื่องของเงินเก็บที่เราจะเก็บเงินได้ ก่อนหน้านี้เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน้ำซึมบ่อทรายว่ะ เราทำงานแทบตาย แต่ว่าพอมาถึงแบบ สิ้นเดือนเหมือนจ่ายออกเยอะมากเลย คือเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ วันจ่ายก็คือวันจ่ายจริงๆ แต่ทีนี้ตอนนี้เรากลับกลายเป็นว่าเราต้องการอะไรที่มัน secure หรือมันมั่นคงกว่านั้น นี่คือสิ่งที่มันเป็นกำลังใจให้เราเหมือนก้าวเดินต่อ แล้วก็หลายคนสมัครงานอาจจะอยากไปอยู่ต่างประเทศ อาจจะไปอยู่ไกล ตรงนี้เรามีโอกาสที่จะได้งานทำที่ในต่างแดนหรือเป็นงานออนไลน์ หรือเป็นลักษณะกับบริษัทหรือคนต่างชาติ หรือมีคนที่เรียกได้ว่า เกี่ยวข้องกับเรา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องเดินทางเงี้ย หรือเป็นบริษัทที่เขามี global company หรือ มีออฟฟิศที่ต่างประเทศด้วยแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่ามันแข่งขันสูงแหละในแง่ของธุรกิจในแง่เรื่องงานหรือการค้าขายเนี่ย คือหลายคนเนี่ยหาเงินได้เยอะมากลูกค้าอะไรสนับสนุน support ดีมากมีรายรับดี แต่ว่าก็จะเจอเรื่องของการแข่งขันแทนที่เป็นอุปสรรคเป็น threats นะคะ คือตอนนี้เรามีเหตุการณ์ที่ว่าเราจะรู้สึก fulfilling หรือเติมเต็มได้ มันมาจากเรื่องของกำลังใจจาก คนใกล้ชิดอาจจะเป็นคนรักนะคะ หรือคนที่ทำงานร่วมกันน่ะ แล้วก็มาจากครอบครัว ด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์เห็นหลายคนจะมีหุ้นส่วน partner up มี partner ขึ้นมาแต่ต้องระวังว่าอาจจะคิดเห็นต่าง คนที่ตอนนี้ที่ทำงานรู้สึกว่าบริวารไม่ค่อยดีเลยค่ะ ไม่ค่อยดีเลยครับ คือเหมือนกับ แก่งแย่งชิงดี หรือว่าเสือสิงกระทิงแรดเนี่ย ตรงนี้มันทำให้เราแบบโชคดีมากเลยนะ เพราะมันทำให้เราอยากออกอยากไป คือเรารู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ตรงนี้ เพราะเราว่ามัน toxic เรารู้สึกว่าเขา คนละแนว คิดกันคนละแบบนะคะ อาจจะเป็นคนละประเภทกัน คือคุยกันก็ไม่เข้าใจหรอก เราก็เบื่อหน่าย แล้วก็เหนื่อยกับคนแบบนี้ คือตอนนี้เรากำลังจะไปได้ดีในที่อื่น แล้วก็ leave it all behind หรือปล่อยเขาไว้ข้างหลังนี่แหละแบบเนี้ย นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรื่องของสมบัติ การแบ่งสมบัติเนี่ย มรดกต่างๆ อาจารย์ก็ดูแล้วจะผ่านไปได้ด้วยดี สมบัติที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายทำไว้หรือให้เราตรงนี้นะคะ แล้วก็สินสมรสก็มีโอกาสแบ่งได้เงิน หุ้นส่วนปันผลต่างๆ ก็แบ่งได้ด้วยดีนะคะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ดูรักใคร่ปรองดองกันดี ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาก็จะเคลียร์กันได้ลงตัวด้วยความยุติธรรมนะคะ ความยุติธรรมจะเข้าเลยสำหรับคนที่เราคอยในเรื่องการตัดสินคดี หรือว่าเรื่องของการได้รับส่วนแบ่งหรือการแบ่งปันผลอะไรให้เราเนี่ยอาจารย์ว่าเราจะได้รับความยุติธรรม แล้วก็เรื่องของอื่นๆด้วยนะคะ ที่เรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์ก่อนหน้านี้ ทีนี้นี่แหละค่ะ ความยุติธรรมเข้ามาละสมดุลเข้านะคะ balance คือหลายคนเนี่ยเราคอยในเรื่องของความยุติธรรมที่บอกเนาะแล้วก็หลายคนอาจจะเป็นเรื่องของสมดุลระหว่างการทำงานการใช้ชีวิตหรือสมดุลระหว่างความรู้สึกเรากับเขาอย่างนี้ก็ได้ คือมันจะมีจุดตรงกลางอะที่เราจะพบกันได้ หลอมรวมกันโฟกัสที่ ความสมัครสมานสามัคคีกัน เราจะ กลมเกลียวกันได้อีกครั้งนะ ตรงนี้ Messenger of Action เนี่ยอาจารย์พูดถึง อะไรที่ใหม่ ที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องงานมันจะเข้ามาในความสนใจเรา เราจะตื่นเต้นทุกอย่างเลยที่เราจะต้องไปเรียนรู้ไปหาคำตอบไปแบบศึกษาเพิ่มเติม เรามองหาอนาคตที่ดีกว่า เรามองหาสิ่งที่ดีกว่าเดิม เราอยู่ข้างหน้า เราจะไม่ยอมใช้ชีวิตแบบนี้ตลอดไป หลายคนมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆ และเราต้องการที่จะไปให้ถึง เราอยากรู้ว่าเราจะดีที่สุดได้แค่ไหนเป็น best version ของเรายังไง หลายคนเนี่ย มีภาวะเจอกับอุปสรรคความท้าทายที่เรายังเหนื่อยบทเสียนเวียนเกล้าในเรื่องบริวารในเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่อง โอ้ยพ่อแม่พี่น้องที่หลายคนดึงเงินเราไปใช้หรือขอเงินหรือให้ความ เหนื่อยกับเราเหนื่อยทางใจแต่ตรงนี้คิดซะว่า เราทำดีกับเขาสิ่งดีๆมันจะวนกลับเข้ามาหาเราบางทีก็อาจจะ work นะคะแนวคิดนี้แต่ถ้าตลอดตลอดก็ไม่ไหวนะ เอาล่ะทีนี้เราต้องอดทนนี่ไงความอดทนจำเป็นมากในเดือนนี้นะคะในครึ่งปีหลังนี้นะคะ ถามว่าถ้ามันมีเรื่องอะไรที่เราตัดสินใจไม่ได้เนี่ยเราจะตัดสินใจได้แน่วแน่เด็ดขาดมากๆเลยหลังจากที่ เราได้ครุ่นคิด เราได้ไตร่ตรองพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบฟังทั้งเสียงหัวใจแล้วก็ฟังทั้งตรรกะที่สมองเราพยายามจะบอกจะสื่อกับเราอยู่นะคะตรงนี้เนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าการตัดสินใจของเราเนี่ยจะเป็นผลอันดีที่ทำให้เราเลือกในทิศทางที่มันใช่สำหรับเรา เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง สำคัญนะคะเรื่องความรักกันบ้างแต่อีกใบละกัน ตอนนี้ถ้ามีปัญหามีประเด็นอะไรกับใครเขาอยากให้เราประนีประนอม คุยไกล่เกลี่ยกันให้ได้ตกลงกันให้ได้ดีกว่านะนี่เตือนเรื่องนี้ใช้กับทุกเรื่องได้เลยนะคะเอาล่ะทีนี้มาดูเรื่องความรักกันหน่อย เรื่องใหญ่อันนี้ <laughs> อุ๊ยไพ่ใบนี้มาอีกแล้วอ่ะคือเขาอยากให้เราพยายาม มันมีโอกาสที่จะคอมมิตกันได้หรือตกลงปรงใจอาจจะแต่งหรือว่าคบหากันในระดับ serious จริงจังอย่างเงี้ยนะคะ มีคนอยากขอโทษเราอ่ะ โอ้ ใครบางคนเขารู้สึกว่าเขา ติดหนี้คำขอโทษคุณ คล้ายกับเขาสำนึกผิดนะ อาจารย์เห็นมีใครบางคนที่รักคุณมากๆอยากกลับมาคืนดี มีการติดต่อเข้ามาเยอะมาก ครึ่งปีหลังเนี่ย a lot of communication นะคะติดต่อเยอะทั้งเรื่องงานเรื่องความรักความสัมพันธ์จะมีคนมาจีบมาชอบหลายคนหรือว่าคุยกันเยอะมากเลยกับคนรักแบบนี้ My God Ten of Cups ดีสุดเลยเนี่ยราศีหรือลัคนากรกฎมีโอกาสสมหวังเรื่องความรักแต่งงานหรืออยู่กินร่วมชายคากันแบบนี้ฉันสามีภรรยาหรือว่าเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันน่ะอาจารย์รู้สึกว่าความรักมันจะเป็นอะไรที่ตกลงปรงใจลงตัวหาความมั่นคงร่วมกันได้นะคะ ตรงนี้คนที่เหงาเหงาโสดๆอยู่คนเดียวเดี๋ยวก็ไม่โสดละค่ะคือมีโอกาสลุ้นว่าจะได้แฟนหรือว่า อยู่กับคนที่เป็น soulmate energy ของเรา ถ้าเราหันหลังหรือเดินออกมาจากคนที่ wasting time ทำให้เราเสียเวลาเราจะได้เจอคนที่ดีกว่าตอบโจทย์ได้มากกว่านี่ไง soulmate energy lovers oh my gosh lovers double lovers สองครั้งนะคะ คืออาจารย์รู้สึกว่ามีใครบางคนที่เขาอินกับเรามาก เดี๋ยวมาดูของคนมีปัญหา ตอนนี้ความรักทะเลาะกันอยู่ อยากทราบว่าเป็นยังไง อันนี้มันมีคนอื่นมาวุ่นวายเยอะเกินไปกับความสัมพันธ์ของพวกคุณญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือใครบางคน แต่เดี๋ยวจะตกลงหารือสรุปกันได้นะคะ เจอทางออกพบกันคนละครึ่งทาง เราต้องลดอีโก้เราลงมาบ้าง เราคิดว่าเรามีจุดยืนเนี่ยมันดี แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันทำให้เลิก มันทำให้แตกกันออกไป ต้องรู้จักว่าตอนไหนเราลดลงมาได้เราก็ลดยอมได้ก็ยอมนะคะ แต่ถ้าอะไรที่เกินยอมเนี่ยมันก็เข้าใจแหละนะก็ยาก แต่ว่า The Moon Energy ฟังเซนส์ละกันเราเป็นใครคะเราเป็นกรกฎ เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีหรือลัคนากรกฎเนี่ยเซนส์ดีมาก นี่คือไพ่ของคุณธาตุน้ำเนี่ยคืออาจารย์รู้สึกว่า สัญชาตญาณเราเนี่ยนี่คือเรานะคือจะบอกเราได้ดีที่สุดเลยว่าเราควรที่จะเลือกเดินยังไงทำยังไงต่อหลายคนตัดสินใจไป อันนี้ก็ไม่ผิด ไม่ผิด นะคะหรือถ้ามีใครที่เดินออกไปจากเราเนี่ยก็ยอมรับการเดินออกไปของเขาก็ได้ถ้าเกิด เราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะรั้งใครให้อยู่กับเรานะ ตรงนี้เราเองต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าเราจะเอายังไง คือถ้า เราเป็นคู่กันเนี่ย มันก็จะไปกันต่อได้ เดี๋ยวเราจะโดนทดสอบโดย Eclipse นะคะ ในเดือนตุลาคมมี2ครั้งเลย ถ้าต้องเลิกก็เลิกไป มันเหมือนมันไม่ใช่อ่ะ แต่ว่าถ้าเราเป็นคู่กันแล้วเนี่ย ยังไงเราต้องไม่แคล้วกันนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ย อาจารย์รู้สึกว่าเราพยายามทำให้ดีที่สุดในตอนนี้ที่เรายังมีโอกาส มันจะมีคนที่ดีกว่าเข้ามา ถ้าคนนี้เขาไม่ใช่คู่เรานะคะ อาจารย์เห็น soulmate energy แล้ววู้ อาจจะเป็นหนุ่มธาตุไฟหรือผู้หญิงธาตุไฟที่ว่าขึ้นมาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นคนราศีเมษ หรือว่าราศีธนูนะหรือราศีสิงห์ก็ได้ หรือเป็นคนที่เขามี fire sign ใน birth chart เฉยๆก็ได้ แต่ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่าคนเก่าก็กลับมาหรืออยากกลับมาคนใหม่ก็เข้ามาเราจะลังเล อย่างไรก็ตามเขาอยากให้เราตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าจะเอาอย่างไรต่อ แล้วก็ระวังเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้า หรือคนที่จะทำให้เราผิดหวังอกหักนะคะ ตรงนี้คนโสดเองเนี่ยต้องเลือกให้ดี แล้วก็พยายามเคลียร์พลังงานลบพลังงานไม่ดีออกไปก่อน โฟกัสเรื่องหน้าที่การงานของเราให้ดีแล้วเดี๋ยวคนดีๆเนี่ยจะเข้ามาเอง อาจารย์รู้สึกว่าคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลหรือคนที่มาจากต่างประเทศ คนต่างชาติ หรือเป็นนักเดินทาง หรือเขาเป็นคนที่แบบ คนเก่าอยากจะ return อย่างเงี้ยก็ได้ แต่ต้องระวังมันจะเป็น on and off relationship อันนี้คือเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก อันนี้ไม่ดีเลือกดีๆนะคะ ถ้าดูทรงแล้วกลับมาเหมือนเดิมก็อย่า แต่ถ้ากลับมาแล้วดีขึ้น รู้ตัวว่าทำผิดอะไรเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ อันนี้ก็อาจจะให้โอกาสสรุป อาจารย์ว่าเราจะตัดสินใจได้ถ้าเกิดเราแบบเหมือนฟัง Guardian Angel ของเราบอกเราอยู่เรามีตัวเลือกมากมายค่ะแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยชีวิตดีมากจริงๆเราไม่ต้องพึ่งพาใครเราก็อยู่ได้แต่ถ้าใครที่เข้ามาทำให้ชีวิตเราแย่ลงเนี่ยเราไม่เอาเราไม่อยากปวดหัวอีกต่อไปถ้าเข้ามาแล้วทำให้เรามีความสุขชีวิตเราดีขึ้นอย่างเงี้ยเราถึงจะ ยอมรับให้โอกาสให้อยู่ในชีวิตเราได้นะคะประมาณนี้ก็คือความรักตัวเองนั่นเองที่อาจารย์เห็นในครึ่งปีหลังนี้โอเคค่ะเป็นกำลังใจให้รักทุกคนนะคะเดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่โชคดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ID Line ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้และใครที่อยากจะดูแบบสร้อยสวยๆนะคะสร้อยข้อมือสามารถทักไลน์มาได้เช่นเดียวกันค่ะโอเคทีนี้ ถ้าใครที่อยากจะปรึกษานะคะเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะอย่างเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะเลขทะเบียนรถ นะหรือว่า ชื่อมงคลนะคะไม่ว่าจะเป็นชื่อ บุคคลหรือชื่อธุรกิจ นะก็ได้นะคะแล้วก็มีเรื่องของฤกษ์งามยามดีก็สำคัญ นะคะแล้วก็เรื่องของลายเซ็นออกแบบลายเซ็นด้วยใครที่รู้สึกว่า ติดติดขัดขัดเหมือนแก้ไขไม่ทราบว่าตรงไหนจะทำให้มันดีขึ้นได้ลองมาดูที่ศาสตร์ตัวเลขต่างๆที่เกี่ยวกับตัวเราอย่างที่บอกกล่าวกันตรงนี้ก่อนนะคะเบอร์โทรศัพท์เลขทะเบียนรถเอ่ยอะไรเอ่ยถ้าเกิดเราใช้เลขใดเราก็จะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเลขนั้นตามความเชื่อนะคะว่ามันจะส่งอิทธิพลกับเราอย่างไรอย่างไรอย่างไรบ้างเลขที่บางคนเนี่ยไปซื้อมา เขาว่ากันว่าดีนะคะเป็นเลขมงคลเอ่ยอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าถ้ามันไม่เหมาะหรือมันไม่ตรงกับตัวเราหรือเราใช้ไม่ได้อันเนี้ยมันก็อาจจะส่งอิทธิพลกับเราว่าเราไม่เหมาะกับเลขนั้นก็เป็นได้นะคะเราต้องดูว่าเราติดขัดที่ตรงไหนอย่างไรนะคะแล้วก็การเริ่มต้นก็สำคัญถ้าจะเริ่มกิจการใหม่หรือ เข้าบ้านใหม่หรือลงเสาเอกนะคะ หรือเลิกออกรถก็สำคัญทุกอย่างเนี่ยการเริ่มต้นที่ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะถ้าใครที่ กำลังจะ ลงหลักปักฐานสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวคุณอยู่เนี่ยก็ควรที่จะดูให้ดีเช่นเดียวกันเขาเรียกว่าเป็นการดูตาม้าตาเรืออย่างหนึ่งนะคะก็แนะนำเลยนะสำหรับคนที่ต้องการสร้างหลักฐานเป็นรากฐานที่มั่นคงนะคะให้กับชีวิต เอาละค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยถ้า รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรหรือเครียดนอนไม่หลับวิตกกังวลนะคะ ก็ยังแนะนำให้ฟังคลิป นอนสมาธินะคะ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นประจำทุกคืนก่อนนอนนะคะ ก็พยายาม ทำใจให้นิ่งสงบผ่อนคลายนะคะ ฝึกจิตใช้พลังเนรมิตของเราเนี่ย ไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของการ ใช้ เขาเรียกว่าอะไรอะความคิดที่เป็นความคิดดีคิดบวกนะคะ ด้วยก็จะประกอบกันทำให้ชีวิตเราเนี่ย พบเจอประสบพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองสิริมงคลในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป นะคะ เอาใจช่วยนะทุกๆท่านเลยที่ตอนนี้กำลังสู้ชีวิตนะคะ แล้วก็ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาทำให้เราเนี่ย มี เรื่องที่จะต้องฟาดฟันฝ่าฟันให้รอดไปนะคะ ตรงนี้อาจารย์ก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะทำได้นะ ต้องการแรงกาย และก็แรงใจ ที่ดีนะคะ ก็อย่างไรก็ตามเนี่ยเอาตัวเราไปอยู่ในที่หรือใน แวดล้อมด้วยสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วยพลังงานที่เป็นบวกนะคะ มารับพลังงานบวกได้ตลอดดูคลิปนี้ซ้ำๆ และอย่าลืมที่สำคัญที่สุดก็คือคอมเมนต์นะคะใต้คลิป ว่าเราปรารถนาอะไรอยู่ไม่ต้องใส่รายละเอียดไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องใส่นามสกุลไม่ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์หรืออะไรทั้งนั้น นะคะ แค่ ปล่อยพลังงานบวกออกมานะคะมันก็จะเป็นลักษณะของการที่พวกเรามาแชร์พลังงานดีๆร่วมกันนะคะพลังงานเนี่ยเรามองไม่เห็นแต่เรารู้สึกได้ community ของเราหรือสังคมในกลุ่มของเราตรงนี้ทุกคนมาดีแล้วก็แบ่งปันพลังงานที่ดีต่อกันนะคะก็ขอให้ทุกคนได้บุญได้กุศลกันทั่วหน้าเลยนะคะสำหรับความหวังดีที่มีให้แก่กันและกันแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับทุกการติดตามแล้วก็ทุกกำลังใจนะคะก็ตอนนี้ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปได้รอดพ้นภัยแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทั้งหมดทั้งมวลทั่วหน้าเลยนะคะสุขภาพดีแข็งแรงปลอดภัยก็ขอให้มีความแคล้วคลาดจากภัยอันตรายและศัตรูภัยพานทั้งปวงค่ะ ก็อย่างไรก็ตามนะคะถ้ารู้สึกว่า คลิปนี้มีประโยชน์กับคุณหรือชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์และเพื่อส่งต่อคลิปดีๆให้เพื่อนๆหรือคนอื่นที่ มีปัญหาอยู่หรือว่าสมควรที่จะได้ดูคลิปนี้ด้วยนะคะขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองให้ทุกท่าน ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จแคล้วคลาดปลอดภัยกันทั่วหน้าเลยค่ะ ขอให้มีแต่สิริมงคลนะคะ เกิดขึ้นนะคะกับชีวิตแล้วก็ เรียกได้ว่าเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ขอให้พรดีๆ จงบังเกิดกับทุกท่านนะคะ ด้วยความรักความหวังดีความห่วงใยนะคะ จากอาจารย์แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ